สวัสดีครับผมต้อม isuzu นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจวันนี้นะครับเป็นสีเทาลัมโบเกรด แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมกันว่าคันนี้นะครับแต่งมีอะไรบ้างซึ่งแต่งไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าดูลงตัวนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการสีเทาลัมโบแล้วก็เป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับดาวไม่เยอะนะครับผ่อนสบายๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมกันเลยครับ จุดแรกนะครับ Mac ที อี สามเจ็ด เทากันนะครับซึ่งยอดฮิตมากๆคันนี้จะเป็นหยอดขาวนะครับจับยางกับโยโกฮาม่านะครับโอ้โหยางโคตรเทพเลยครับนี่ นะครับจะทรงหน้าสองนิ้วนะครับแล้วก็หลังสี่นิ้วนะครับเห็นไหม นี่ คันนี้เป็นสี่ประตู แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดานะครับทุกคนจะเห็นไหมฮะฟิล์มใสนะครับเขียวใสนะครับลงตัวคือฟิล์มเขียวใสมันจะมันจะพอดีกับรถสีเทาแลมโบครับผมมองว่ามันมันโอเคนะนี่ให้ดูเห็นไหม เขียวใสครับใสกิ๊กเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นเซรามิกนะครับทุกคนเห็นไหม นี่ อันนี้เกียร์ธรรมดาเนี่ยถ้าเรามองจากข้างในไปนะครับ มันมันเคลียร์มากๆแล้วก็เย็นตามากๆนะครับด้วยโทนของฟิล์มสีเขียวนะครับสำหรับ แอล ดี เอ ก็ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับนุ่มสบายนะครับเดินได้ด้วยสีเทาหรือสีขาวนั่นเองนะฮะพวงมาลัยจะเป็นมีฟังก์ชันนะครับนี่รับเสียงเบาเสียงรับบลูทูธได้มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ติดตั้ง กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้ ดูแผงประตูนะครับก็จะเป็นสีออก สีเงินนะครับออกเป็นสีเงินนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นบุผ้านะครับ มามาดูข้างหลัง แอล ดี เอ นะครับ แอล ดี เอ ข้างข้างหลังยังไม่ได้ติดตั้งชุดแอร์หลังมาให้นะครับแต่ว่าจะมีช่อง ยู เอส บี นะครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะ นี่ มามาดูข้างหน้ากันครับ ตรงนี้นะครับใบปัดน้ำฝนนะครับ จะฉีดจะมีรูฉีดตรงนี้นะแต่ว่าจะไม่ได้ฝังไว้ด้านหน้านะครับตัวสำหรับฉีดน้ำกระจก โหเงาครับ ไฟหน้าโอเคไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนนะครับหลอดสีส้มนะครับกระจังหน้า โครเมียมตัดสีเงินนะครับโลโก้สีเงินนี่ นี่ นะครับ ตั้งแต่เกรดสี่ประตูยกสูงนะครับกระจังหน้าจะเหมือนกันหมดเลยนะครับจะเป็นสีโครเมียมโลโก้สีเงินนะครับ นี่ นี่ครับพอดีเลยครับสองสี่แต่ว่าถ้าลูกค้าจะบรรทุกสัก สามสี่ร้อยโลนะครับแนะนำจัดทรงหนึ่งสองพอแต่ถ้าบรรทุกมากๆแบบสี่ร้อยโลห้าร้อยโลอย่างเงี้ย ไม่แนะนำเพราะว่าระยะจำมันเหลือน้อยแล้วก็ ส่วนใหญ่มันจะติดนะครับ นี่ แบบนี้ หล่อมาก อ๋อข้างหลังนะครับ ข้างหลังตัวนี้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนี่ กันชนท้ายมีมาให้ อืม กล้องมองหลัง built-in มาให้เลยที่มือเปิดนะครับ นี่ liner ใส่มาให้เรียบร้อย เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แนะนำก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับชอบกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดต่อผมได้ที่ Isuzu Metro Online นะครับ ทั้งหมดที่ผมพาทุกคนไปรีวิวมานะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้โปรโมชั่นแรงมากๆนะฮะโปรออกรถ แปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องค้ำนะฮะกำเงินมา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับได้แม็กยางแล้วก็จัดทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมสนใจก็โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง แปด สาม เจ็ด สอง นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ